มีมูลนิธิน้อมเกล้าเพื่อแผ่นดินนะคะที่จะมาช่วยในเรื่องของ มีพี่น้องมาจากทางภาคใต้นะคะมาร่วมกันในการว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและกสนนะคะ ในการที่จะตรวจทุกท่าน ในการมาช่วยกันคัดกรองผู้ป่วยนะคะ
โดยภารกิจของเราวันนี้นะครับ เราจะช่วยกันในการดำเนินการเรื่องความสะอาด
ท่านนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผู้อำนวยการภาคใต้4จังหวัดภาคใต้นะครับ และวันนี้มาเป็นตัวอธิวาสนะครับ ปัตตานียะลานะครับ แล้วก็3อำเภอของจังหวัดสงขลาพวกเราได้ทำความดีกันนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมด
อยู่ณที่แห่งนี้ ผมร่วมกับผู้พันตำรวจ ทุกคน มีโอกาสทำความดีได้ทั้งนั้น ท่านได้มาช่วยเหลือมาเป็นกำลังส่วนหนึ่งของเรา ซึ่ง ผมในนามของตัวเองก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมันจะไม่ โอ้ เอา คนเสื้อที่หลังมันน่าจะกินกับข้าว
นี่สอนยังไงก็มันกันนะ ดูกันหน้ามากระโดดเหมือนกันไม่เถอะ
ลงบีบเลยก่อนนะ
อืม
แต่นะทำงานกว้างแล้วเว้ย
อืมหนักไปไม่เดียวนั่นแหละมาคิดมาเรื่อยๆ
วันนี้ได้มีโอกาส มีวัตถุประสงค์ในการทำภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาด ที่มาช่วยเหลือที่ท่าฉัตรไชย นะจังหวัดภูเก็ตนะฮะเพื่อให้เกิดความ สวยงามนะฮะและให้เกิดความเป็นที่ประจักษ์ว่า จังหวัดภูเก็ตเรามีจิตอาสาเรามีอาสาเรามีข้าราชการเรามี ทุก แขนงนะในส่วนหน่วยต่างๆนั้นได้มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยจิตสาธารณะที่แท้จริง เราทำคุณประโยชน์เพื่อแผ่นดินเพื่อพ่อหลวงของเรา และก็เพื่อ ในสิ่งที่ได้มองเห็นทัศนียภาพของจังหวัดภูเก็ตสวยงามนะฮะ ได้เห็นความดีงามของความสมัครสมานสามัคคีของ ประชาชนคนภูเก็ตนะฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมกัน ในภารกิจนี้นะฮะเป็นภารกิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นะฮะท่านได้มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้ทางข้าราชการมาดูแลเรื่องของโควิดเพื่อจะให้ ปกป้องและป้องปรามเพื่อให้เป็นศูนย์ไม่ให้เกิด สิ่ง โรคร้าย 91 นะฮะโควิด 91 นะฮะเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตซึ่ง เลยเห็นว่านะฮะมีความจำเป็นที่ท้องต้องอิ่มนะครับเพื่อจะได้มีขวัญกำลังใจในการทำงาน ท่านผู้ว่าก็เลยมอบหมายให้ผอ.กศน.นะครับได้มาดูแลนะครับในเรื่องของการเป็นแม่งานในการดำเนินการซึ่งของมูลนิธิน้อมเกล้าเพื่อแผ่นดินประจำจังหวัดภูเก็ตและ คณะยุทธศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยสยามได้มาเข้าร่วมนะครับในการทำสิ่งที่ดีงามในครั้งนี้นะครับโดย ได้มอบนะทั้งวัตถุดิบนะฮะและก็เรื่องของการ maintenance การดูแล ความสะอาดนะฮะการปรับปรุงนะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่เสียหายหรือที่มีอะไรที่จะต้องซ่อมแซมได้นะฮะเราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นตามภาพที่ทั้งหมดทั้งสองฝั่งข้างนะครับเพื่อให้เกิด สิ่งดีงามผู้มองแล้วเนี่ยนะฮะสบายหูสบายตานะครับก็น่าเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับในขณะเดียวกัน ทางผู้กำกับนะฮะท่านกัญชวิทย์ไพประสิทธิ์นะท่านก็ได้มีนโยบายนะครับให้ทาง จิตอาสาแล้วก็ มูลนิธิน้อมเกล้าเพื่อแผ่นดินนะครับกับผอ.กศน.แล้วก็คณะปฏิรูปยุทธศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยสยามเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาและการดูแลพื้นที่ให้สะอาดนะครับ